สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมสล็อตขี่ม้านะครับ อยู่ในห้อง ไอ ที พี ของเว็บ ยูฟ่า หกแปดเก้า นะครับ อุ๊ยวันนี้เราจะมาเล่น bet ที่เท่าไหร่เอ่ยสิบบาทเลยนะครับ อุ๊ย อุ๊ยครั้งแรกก็แตกอีกแล้วอ่ะ big win เลยอ่ะ อุ๊ยทำเงินไวจริงๆเลยอ่ะเท่าไหร่อ่ะ อุ๊ยแตกรัวๆ mega win เลยอ่ะท่านผู้ชม อุ้ยบอกแล้วทำเงินไวจริงๆเลยอ่ะอันนี้ก็แตกอีกแล้วอ่ะอุ้ยแตกหลักหมื่นน่ะอุ้ยเก้าหมื่นน่ะอุ้ยเรามาลองดูอีกทีนึงนะครับอุ้ย free spin สี่ครั้งอุ้ยอันนี้ก็แตกอีกแล้วอ่ะอุ้ยแตกง่ายๆจริงๆเลยอ่ะใครที่สนใจสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีลิงก์แปะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมสล็อตแล้วแตกง่ายจริงๆอ่ะอุ้ยห้า free spin นะครับ อุ้ยอันนี้ก็แตกอีกแล้วอ่ะพันห้าแตกง่ายจริงๆเลยอ่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้มาลองเล่นกับเว็บเรานะครับ แตกง่ายจ่ายเร็วนะครับ อุ้ยแตกสองพันแล้ว อุ้ยทำเงินไวจริงๆเลยอ่ะ สาม free spin แล้วอ่ะ โอ้โห เท่าไหร่อ่ะสี่ร้อยอ่ะอุ้ย สล็อตแตกง่ายนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฝากยี่สิบรับหนึ่งร้อยนะครับ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ ไม่มีการนำ turn เลยนะครับผม อุ้ย เว็บเรานะครับ เป็นเว็บตรงนะครับ ไม่ใช่เว็บเอเย่นนะครับผม บริการฉับไวนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับสามวินะครับผมฝากถอนด้วยระบบ auto ที่ทันสมัยเลยนะครับผมอุ้ยจะแตกอีกไหมอ่ะท่านผู้ชม บอกแล้วครับสล็อตเราแตกง่ายนะครับโอ้โหมาอีกแล้วอ่ะหลักหมื่นนะปังปังมากเลยอ่ะแม่ อุ้ย อะไรเนี่ยเราให้เลือกอ่ะอุ้ยเลือกโบนัสอ่ะอุ้ยอันนี้ก็แตกอีกแล้วอ่ะหลักร้อยอ่ะท่านผู้ชม กินรอบโต๊ะเลยจริงๆอ่ะท่านผู้ชมนี่ดูว่าจะแตกอีกไหมอ่ะ bet ที่สิบบาทเลยนะอุ้ยแตกแปดร้อยอ่ะ อืม วิแตกอีกแล้วอ่ะวิ วิทำเงินไวจริงๆอ่ะท่านผู้ชม วิ มาเรามาดูต่อนะครับอุ้ยห้า free spin หมุนฟรีแล้วอุ้ยนี่ก็แตกอีกแล้วอ่ะแตกง่ายจริงๆเลยอ่ะเว็บเรานะครับเป็นเว็บตรงนะสนใจสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ อุ้ยโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายนะครับสมัครวันนี้ครับมีของแถมอีกมากมายหลายชิ้นเลยนะครับอุ้ยแตกอีกแล้วอ่ะเจ็ดพันเก้านะครับแตกหลักพันสู่หลักหมื่นนะครับผมอุ้ยเราคงต้องไปถอนตังค์แล้วอ่ะท่านผู้ชมสนใจสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีลิงก์ไปอยู่ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมได้สมัครนะครับ แอท ยูฟ่า หกแปดเก้า เอส นะครับวิสล็อตคาสิโนนะครับต้องเต้าปูปางครับแทงบอลสดนะครับมีครบจบที่เดียวนะครับ